12องอทิตตปริยายสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภะคะวาขย่ายังวิหารตีขยาสิเสสะติงพิโุสหาเสนาตตะโคภะคะวาพิโุอมันเตเสียนสัพพังพิคเวทิตังจินจะพิคเวสัพพังอาทิตังจักคุงพิคเวอาทิตังรูปาทิตาจักจคุงวิญญาณังอาทิตังจักคุสัมผัส โสทิ่ตัวย่ำผีทังจะขูสามพัสสัพตเจ้าปัจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตามเปียธีตังเกนาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขีนาโมหขินาทิตังชาติยาชรามรณะสุเกหิปะริเทเวหิทุเกหิโทมนาเซหิอุปายาเซหิอาทิตันติวธาเม โสตังอะทิตังสัทธาอทิตัโสตวิญญาณังอะทิตังโสตสัมภะโสอะทิตโตยัมปิตังโสตสัมภะสัพพะเจยาวปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขามาสุขังวาตัมเบอยิตังเกนะติตังอะทิตังราคะขินาโทสะกขินาโมหักขินาติตังชาติยาชรามรณนะสุเกหิปริตเวหิ ตูเกย์ตูมนาเซอปายเซเฮติตันเตวธทามิกานังอติตังคันตาติตาคานวิญญาณังอธิตังคานาสัมพันโสอธิโตยัมปิทังคานาสัมพันธ์สปาจายาปัจจิติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทตุขมาสุขังวาตัมเปียธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินานโตสักขินามูหะ จินาทิตังชาติยาชรามรณนสเกหิปริเทเวหิทุเกหิตุมนาเซหิุปายาเซหิทิตันติวัตมิชิวหาทิตตรสาทิตาชิวหะวิญญาณัติตังชิวหาสัพพัสโสทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมภะสัพพะเจยอปัจจติเวทยิตังสุขัง วาทุขังวาทุขังมาสุขังวาตัมเปียติตังเจนาติตังอะติตังราคะคีนะโทสะกิีนะโมหะคินาติตังชาติยาชรามรณินัสุเกยิปะริเทเวหิทุเขหิโทมนาเซหิอุปายเซหิอาทิตตันทิวธามิกายโยทิโตโพธพาทิตากายวิญญาณังอติตังกายสัมพัน โสติโตย่มปิทางกายสามพันสปัตติยาวปัจจติเวทยิตังสุขังวะทุขังวะอทุขมะสุขังวะตามปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคคินาโทสักคินาโมหะคินาอาทิตังชาติยาชราเมรณนีนสุเกหิบริเทเวหิตุเกหิตุมนาเสหิอุปายาเส เหติตันติวธามีมโนุษย์ที่ตัวธรรมาทิตามโนวิญญาณังที่ตังมโนสัมภัสโสทิ่ตัวยำปิธัรมมนุษยสัมภัสสป่าเจยาปัจจิเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวาตามเปียที่ตังเกนาทิตัง อทีตังรักขิณาโตสักขิณาโมหคิณาอทิตังสัทธียะสระมารณินะสุเขปะรีเทเวตุเกนิโตมนะเสอุปายะเสอทิตันติวะทามิเอวังปะสังภิกขเวสุตตะวานิยสาวโกจะกุสมีงพินิพินทะเตรูปะเสุเปนิพินทะติจะกุวิญญาเนเปนิพินทะเต จากุสัมภะเสีนิพินทติยมพิทงังจากุส,มสัมภะสปัจเจยาวปัจจติเวทยิตงัง <c oughs> สุขังวาทุขังวาทุขมะสุขังวะตามตา <c oughs> สมิงเปียนิพินทติโสตสมิงเปียนิพินทัติสถีสุเปียนิพินทติ โสตวิญญาณีเปีนิพินทติโสตสัมภเสเปีนิพินทติยำปิทางโสตสัมภสปัจจะยาวปัจเจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอาทุขมาสุขังวาตัสสัมิงเปีนิพินทติฆาณัสมิงเปีนิพินทติคันเทสเปรีนิพินทติฆานวิญญาณีเปีนิพินทติฆาณสัมภเสเปีนิพินทติยำปิทางฆาณสัมภ ัปปะเจเยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาทุขมาสุขังวาตัสส밍เปีนนิพินทติชิวหายเปีนนิพินทติระเสสเปีนนิพินทติชิวหฮาวิญญาณีเปีนนิพินทติชิวหาสามภาษเปีนนิพินทติอัมปิทางชิวหาสามภาษสัปปะเจเยาปัจจติเวทายตังสุขังวาทุขังวาอทุขมาสุขังวาตัสมสงเพียนิพินทติ กายสมิงเปียนิพินทตดเตปตภะสุเปียนิพินทัเตกายวิญญาณิเปียนิพินทัดเตกายสัมภะเสเปียนิพินทเตย่มปิทางกายยสัมพัสปัจเจยาปัจจิติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอทุขมสุขังวาต่สมิงเปียนิพินทัเต มันสมิงเปียนิพินทัตติรมเมสเปียนิพินทติมโนวิญญาณนเปียนิพินทติมโนสามภาษเสเปียนิพินทติยมปิทางมโนสามภาษาปัจจะยาวปัจจิเวทยิตัางสุขังวาทุขังวาอัตุกรมมสุขังวาตาสมิงเปียนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตาสมิงวิมุตตามีติยานังโหติขีนะชาเต โสจตังพรหมจาริยังกตังการณียังนาเบรังอิธัตตายาติปชานาติติธรรมโวจภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมาสมินจปนาวยยกรณสมิงอัญญมาเนตสะภิกขุสหสัตสะอนุปทายะสะเวหิจิตานิวิโมจจิงสุทิ อนัตตลักขณสูตรเอวเมสตังเอกังสมยังภควาโคราณิสิยํวิหารติสิปตเนมิกทาเยตตโคภควาปัญจวัคคิเยภิกขุอมนเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิธังภิกขเวอัตตาภเวสนยิธังรูปังอภาทายสะังวะ ตยละเพทจรูปเววงมีรูปังโหตุเววงมีรูปังมาอโหสิติยะสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสสมนุปาทาทยะสังวตตินะจละปฏิรูปเววงมีรูปังโหตุเววงมีรูปังมาโหสิติเวทนานัตตาเตธนาจหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสนิยังเวทนาภาตายสังวตเยระเพทัจจะเวทนายะเอวงมีเวทนาโหตุเววงมีเวทนาวาโหสิต e ิยสมาจจโกภิขเวเวทนานาตาตาตะสมวิตนาภาตายสังวัตตินัจฉลาปติเวทนายะเอวงมีเวทนาโหตุเอวงมีเวทนาวาโหสิติ สัญญานัตตะสัญญาจาหิทังภิกขเวตาอภวิสสนยิทังสัญญาภาทายะสังวตเตยลัพเพทาจสัญญาเยวงมีสัญญาหูตุเยวงเมสัญญามาอโหสีติยะสมาจโคภิกขเวสัญญนัตตะตาสมสัญญาภาทายะสังวตตินะจะลังภติสัญญาเยวงมีสัญญาหูตุเยวงเมสัญญา มโหสถียสังขารนาตาสังขาราจานิธังพิกเวตตาภวิสังโสนัยยิังสังขาราพาทายาสังวเตยุงลภิตาจะสังขารเรสวเมสังขารโหตุเอวงเมสังขารมาเฮสนตีญสมาจ โพเวกเวสังคารานัตตาตาสมสังคารภาทายะสังวตติณฉลัปติสังขาร ेषु เอวงมีสังคาราโหตุเอวงมีสังคารามะอะเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจาหิทังภิกเวอัตตาภวิสนยิทังสัญญา นยิธางวิญญาณังอภาตายะสังวัตเตยละเพศจะวิญญาณีวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหสีติยะสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตาสมวิญญาณังอภาตายะสังวัตตินะจะลััตติวิญญาณีวังมีวิญญาณังหูตุเอวังมีวิญญาณังมาหสีติ กิ่งมันะทาพีคะเวรูปังนิจังวานิจังวาเตียนิจังพันเตยำพนานิจังทุครังวาตังสุขังวาเิทุครังพันเตยำพนานิจังทุครังวิปรินามะธรรมังกันลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมามเอโสหะมัสสมิเนเอโสเมตตาติโนเฮตังพันเต ตังกิมันยถาพีขเวเวทนานิจาวานิจาวาเตนิจาพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยำปนานิจังทุครังวิภริณามธรรมมังกันลังโุตังสมนุปัสสตุงเอตังมะมะเอโสหะมะสมิเอโสเมอตตาติ โนเฮตังพันเตตังจิมันยถาภิกขเวสัญญาณิจาวานิจาวาเตนิจ่าพันเตยัปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกันลังโนตังสัมมนุปัสสิตุงเอตังโมไมเอโสหามะสสมีเอโสเมตาติโนเอตังพันเตตังจิมันะถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจา วาติอานิจจาพันเตยำปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมมังกรลังนุตังสมนุปปัสสิโตงเอตังมะมะเอโสหามะสเมีเอโสเมตตาทิโนเฮตังพันเตตังกิมันจะถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาเตหิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตัง ปติทุครังพันเตยมปานานิจังทุครังวิปรินามธรรมมังกันลังโนตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามสมีเอโสเมตาติโนเอตังพันเตตาสมะติหาพิกเวยังกินจีรูปังอติตานาคตตาปจุปันนังอชตังวาพหิตทาวาอุราลิกังวาสุขุมังวา นินังวะปณิตังวายันโุเรสันติเกวะสัพพังรูตังรูปังเนตังมะมะนิโสหามัสมินะเมโสอัตติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายะทัตถังยะกจิเวทนาติตานาคตาปจุปันนาชตาวะภิยตาวะอุราริกาวะสุขุมาวะหินาวะ ปณีตาวยาทุเรสันติเกวาสภาเวทนาเนตังมมะเนโสหมัสสะเมนะเมโสตาติวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตัญญากะเกสัญญาติตนะคตปจจปันนาชะตาวะภิตาวะโหราริกาวะสุุมาวะหินาวะปณีตาวยาุเรสันติเกวสภาสัญญาเนตังมมเนโสหะ समी न मे सौता में यहाँ सामंजाया पचुपन्ना कंकारातीता नपचुपन्ना क्षता वही वोरारि का वुकुमा वहना वनीताे वा सफे संता ममने सौ นาทวโมตังยถาภูตังสุทธัญาะาะระพังยังจินจิวิญญาณังอติตานาคตปัจจุปันนางชะตังวาพหิทธาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณีตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนสสะมะมะสีเนสส อัตาเทวมีตังยถาภูตังสมปัญญายาตตวังเอวังปัสสังพิกเวสุตวาริยสาวโกจักริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพินธติวิทนายปีนิพินธติสัญญาเปีนิพินธติสังขารีสุปีนิพินธติวิญญาณสมิงปีนิพินธตินิพินทางวิราชติวิราคา วิโมจาติวิมุตตสมิงวิมุตตามิติยานังหูทีจีนาชาติวุสิตังพรมจริยังกตังกรณียังนาบปรังอิทันตายาติปชานาติติธรรมวุจารัขวะตัมะนาปัญจัวคียาภิกขุปักขวะตัวหาสิตังอภินันทุนมาสมินจัปปนาเวก้า ปนเวยาการณสมิงพันยมาเนปัญจวคียานังพิกุณังอนุปัฏานยาสเวนิจาเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติ